ดูครับ เซโดมจะกลับบ้านแล้วครับโอ้ ไกลไหมจากนู่นมานี่
ไม่ค่อยไกล
อ๋อ ช่วงนี้ทำอะไรทำนาไม่ได้ขับรถเลย
เรียนครับ
เรียนนะ เอาเรียนด้วยนี่
เรียน
อ๋อเรียนอยู่ไหนนี่
อยู่ตรงรักครับ
อ๋อ จอด นี่แหละมัน
ไม่ค่อยได้วิ่ง
ไม่เสียรถเนาะ ถ้าวิ่งทุกวันนี้มัน รถมันไปไว ครับ อันนี้จะกลับบ้านเลยเนาะ
ยังครับว่า
อ๋อถ่ายรูปก่อนไหม
อยู่รอก่อน ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายจอดถ่ายรูปคู่กันที่โทรหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวก็ไปแหละ นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเจอกัน โอ้ดำหมดแล้วนี่ เบิ้ลตัดให้ดูหน่อย โอ้สุดจัดครับ นี่ <coughs> อันนี้ก็อูเสียอันนะครับนี่ ว่าจะไปเปลี่ยนบางฝุ่นใหม่อันนี้มันบางเกินครับมันบาง รอยเชื่อมก็เชื่อมเต็มครับ นี่แหละแบบเนี้ยดีกว่าอู่แถวชุมพลมันจะยากครับใช้ยาก ตอนมีอีกบทตอนหมดอีกอย่างเฮ้ยตอนมีหมด ตอนหมดอีกแบบ โอ้ แคปเลนไหม อย่างเงาเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ทำไมตัวนี้มันไม่เหมือนเขาเนาะ โอ้ รถหล่อ บ้านสายแก้วใช่ไหมครับ บางฝุ่นดำเลยดำเงาเลย ดำหมดเลยครับดู มีเสียงถอยด้วยนะ เดนโซ่ อยากมีต้องสร้างไม่ใช่อ้างว่าบ้านจน จัด นี่เสตินก็ปรับพื้นที่อยู่ครับอาตินปรับพื้นที่อยู่ อันนี้เสโดมาลูกลังครับลูกลังมา เอามาบริจาคครับ ลูกลังจากบ้านเต็มกล่องครับ สวยนะคันนี้ ถือว่า ผ่านเลย สาวมองอ่ะ ทีมงานรถดำก็ยาวครับ สุดเกตเหลือแค่นี้เลยครับนอกนั้นเขากลับหมดแล้ว จะโดมากินน้ำมันอยู่นะคันนี้ 1,000 วิ่งได้ ไม่ เกือบวันอะ เนี่ย จอดยางจอดนานนะยางมันจะแตกแบบนี้แหละครับ มันกรอบไง อ๋อไหนแฟนพี่เหรอ โอ้แล้วทำไมไม่ไปเอาแฟนมา
โอ้ใครจะกล้าไปอะไรนะเขารุมอยู่นะ
โอ้เสียบอยครับ
ยับจะนับเลยครับ จะไปวิ่งดินก็
เป็นเท่าแก่ไม่ให้วิ่ง
เจ้าแกบอกว่าวิ่งพรุ่งนี้
เขาวิ่งพรุ่งนี้วันนี้ไม่มีน้ำมันเลยหมดน้ำมัน
แกบอก มันเหนื่อยแล้ว
อืม
พี่เติม1,000นี่ได้ครึ่งถัง วันเนี้ย เช้าพี่ไปเติม1,000
อืม
เงินหมดใช้แล้วนี่ไม่มีเงินแล้วเติมแต่น้ำมันเมื่อวานก็700
โอ้ผม1,000หมดเกลี้ยงเลยเว้ย จะเลิกวิ่งแล้ว
วิ่งให้มันเสร็จแต่งานนี้แหละก็เก็บเงินเก็บอะไรให้มันเสร็จไป
อืม
งานเดียว
น้องมะนาว
สีมัน ที่ว่ามันเนียนนะ ตามไอ้นี่นะ เมื่อก่อนแม่งอ้าออกมาอย่างเงี้ย
อืม
มือนี่ยุแย่เข้าไปได้เลย
โอ้ช่องเสียโดมครับ
เสียโดมป่ะ
ชื่อช่องอะไรเนาะ
ชื่อช่องว่าอะไรนะครับ เสียโดมกระดักครับ มาดูครับเมื่อก่อนผมเคยขับ175ครับแต่ตอนนี้ผมมาขับความเร็วครับ
240ครับ
โอ้โห มันต่างกันยังไงครับ
<laughs>
เมื่อก่อนขับจนหัวจะหลุดครับ ตอนเดียวด้วยครับหัวตอนเดียวครับ เฮ้ยยิ้ม ทีหลังอ่ะใส่บางพุ่นอ่ะมันต้องใส่ยังไงเลยใส่ยังน้อยเถอะ
เขาโซ่ยาก
พี่ไอ้ว่าจะไปใส่ออกวะครับพี่
โอ้โห
ยามเวลานั่นก็ใส่ใบมีดพร้อมเลยผู้ใดเกะกะกับเกตได้พร้อมเลย2.90 เมตรครับตัวนี้
ใส่10 เมตรไปเลย อย่าไปแพ้ใคร เดี๋ยวถ้าผมรวยอ่ะผมจะใส่สักประมาณ5 เมตรอ่ะให้มันออกมา
พูดถึงเอา ถ้าเราใส่ออกมาขนาดนี้
แล้วก็จอดเลยไม่วิ่งงานฮะ
นอน ถ้าใส่มาขนาดนี้ เหมือนรถเองเวลาวิ่งใช่ไหมแต่ขนาดนั้นมันยังพับแล้วใช่ไหม พี่ว่ามันพับมาหาล้อนี่แน่นอน
เอาก็ เอาเฮดบีมเนี่ยวางมานี่เลย
ยันเลยป่ะ
เออ ชนแบบรถกระบะบุบหมด เอา วางสัก3 อันเนาะเฮดบีม
ซอยเล็กๆนี่ห้ามแซง
วาง เออแซงมาได้มอไซค์ชนที่แบบมอไซค์เละ
สติ๊กเกอร์เสร็จตีลายบ่ เอามาให้ผมจาก100 แผ่นนะ
ยังไม่ได้เลย
ฮะ
ยังไม่ได้อยู่
เอามาให้ผมจาก100แผ่นนะ อะไรเอามาให้ผมจะ50แผ่นเนี่ย
นานแล้วเอามายังไร
เอามาให้ผม50แผ่นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปจอดถ่ายตรงลานกว้างหน้าบ้านถ่ายรูป
เออ
เออ
เอาไอ้คันนั้น
เอาน้องใหม่ไปจอดด้วย
เอาอันนั้นไอ้นั้นจอดตรงกลาง
แลม
แค่ไม่เอากุญแจไป
แรงแจไปเราแกบอกพี่อยู่
เออเอาน้องใหม่
แกจะให้พี่ขับ ที่จริงอ่ะแกจะให้พี่ขับไปนู่น
เสียอันนะ
เออเราจะให้ใครมารับ
เดี๋ยวผมไปด้วยไง
นี่ไง
เอารถไปเลย
เอาสี่ประตู
เจ็ด
แคบไปไหม
ไปวะ
ถามมันดูเลย
เออ
เอาฟ้าขอบให้ไปใส่นี่
ครอบกระเด็น
ฟ้าขอบไหม
โอ้ให้มาตอนแรกก็กระเด็น
โอ้
ให้มาอีกอันก็กระเด็น ให้เขาครอบฮีโน่อย่างสวยอ่ะ
อย่าให้ต้องหอดปีใหม่นะข่อยดิจัด ให้พวกเขามันเลี้ยวนี่อายแล้วล่ะยางข่อยจัดยางพร้อม
ขี้โม้นะ อย่า
ข่อยสิใส่เรเดียนเลยข่อยเอาคู่หลังใส่นี่ข่อยสิใส่ข้างหน้าเรเดียน ก็น้อยครับเอามาจาก20แผ่นมา
ผมแพ้หนึ่งผมแพ้หนึ่ง ผมครับ
สต็อกไว้
แบบไม่ด้วยนี่
โอ้จานทูไหม โคตรแรงเลยอ่ะ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะงานนี้ เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมทุกท่าน